สวัสดีครับทุกทุกท่านผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ เรามาดูกันว่าเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านที่เกิดราศีทั้งหลายในสิบสองราศีจะมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้าง เริ่มจากราศีเมษเลยนะครับ ท่านที่เกิดราศีเมษ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยว ไปกับเพื่อนฝูง และมีการใช้จ่ายเงินทอง และท่านจะมีการใช้จ่ายเงินทองมาก ในการศึกษาของลูก ท่านจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินมาใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนการนี้ สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภ ในเดือนพฤษภาคมนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินรับทอง และมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงลักษณะงาน ท่านไม่ค่อยชอบใจนัก ด้านการทำงานแต่ท่านก็รับที่จะเปลี่ยนแปลงนั้นเพื่อผลตอบแทนที่มากขึ้น เงินทองที่มากขึ้นแม้เงินนี้จะสีเทาๆสักหน่อย สำหรับท่านที่เกิดราศีมิถุนนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะมีโชคแบบไม่คาดคิด มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนบ้านที่ดินรถยนต์ อาจจะได้เปลี่ยนรถยนต์ เรื่องความรักถ้าท่านไปทะเลไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวสระว่ายน้ำไปเล่นน้ำ ท่านจะได้พบคนในเครื่องแบบ เป็นที่ถูกอกถูกใจ แต่ถ้าท่านไปขึ้นภูเขาก็จะไม่พบใครเลย สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎ เดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะพบว่างานที่ท่านทำเนี่ยหนัก ไม่ได้พักผ่อนแถมยังถูก การเร่งรีบบีบให้ทำงานด้านเอกสารให้เสร็จ สัญญาต่างๆงานเอกสารต่างๆถูกเร่งรัด การออกโฉนดกรมธรรม์ประกันภัยประกันชีวิตทั้งหลาย จะถูก เร่งให้ดำเนินการให้เร็วขึ้น ด้านการเงินท่านระวังให้มาก ระวังการหักหลัง จะมีคนมา พูดคำไม่จริงตอแหลตอหลดกับท่าน นำเอกสารเท็จความเท็จมาหลอกแสดงละครเอาตังค์ท่านให้เจ็บใจ ให้ระมัดระวัง สำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ เดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะได้เลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้างาน จะมีงานมากขึ้นมีรายได้มากขึ้น และมีโชคได้รับเงินทองเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นอีก มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่ดี คนรัก ก็จะมาทำดีด้วย แต่ถ้าใครยังไม่มีความรักยังไม่มีคนรัก จะโดนความรักมารุมมาตุ้มมากมาย ในเดือนนี้ สำหรับท่านที่เกิดราศีกัน ในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านอาจเสียงานตกงานให้ระวัง การพูดจาไว้ทางที่ดีเย็บปากไว้เลย เรื่องต่างๆไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องมาขอความเห็นเย็บปากไว้เลยอย่าเพิ่งพูด พยายามอยู่เฉยๆให้พ้นไปพ้นเดือนพฤษภานี้ไป แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ท่านอย่าได้รับปากใครเรื่องใดๆ หรือแม้แต่คนรักก็เงียบไว้อย่ารับปากใดๆในเดือนนี้นะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีตุล ในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะได้รับตำแหน่งงานใหม่เงินเดือนขึ้น แต่จะมีหนี้สินงอกมาด้วย คือได้ทั้งโชคได้ทั้ง เคราะห์นิดหน่อย จะได้ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ส่วนเรื่องความรักดีอยู่ แต่คู่ครอง จะมาออดอ้อนขอเงินเพิ่มขอทองเพิ่ม คือมารบกวนการเงินท่าน และให้ระวังคนหักหลัง มาหลอกเอาเงินอีกเช่นกัน สำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิก เดือนพฤษภาคมนี้ท่านให้ระวังอารมณ์ร้อนของท่านจะทำให้เสียเพื่อน ท่านจะได้ รับความร่วมมือจากเพื่อนในการลงทุนลงหุ้น แต่ว่าผลตอบแทนกลับมาเกิดความเสียหายทางด้านการเงินเฉพาะเดือนนี้นะครับ แต่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าผูกพันสัญญาซึ่งไม่เป็นธรรมกับท่าน แต่ท่านก็จะเซ็นรับ เพราะเหตุว่า เป็นความคิดริเริ่มของท่านเอง มันทำให้ งานหนักมาตกที่ท่านนะครับสำหรับคนราศีพิจิก ต่อมานะครับสำหรับคนเกิดราศีธนู ในเดือนพฤษภาคมนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน จะได้เปลี่ยน จากคนรักกลายเป็นคู่ครอง จะมีโชคมีความสุข และท่าน ที่ทำงานอยู่จะได้รับผลสำเร็จของงานจากการร่วมมือของคน ที่มาร่วมงานทั้งหลายอย่างไม่คาดคิด ต่อมานะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะขายที่ดินได้ หลังจากที่อึดอัดทรมานมานานพยายามขายมานาน จะขายได้ในเดือนนี้ จะมีเพื่อนช่วยสนับสนุนแบบลับๆคือต้องจ่ายค่านายหน้าก้อนใหญ่ให้กับเขา ถ้าท่านได้เซ็นสัญญาซื้อขาย หรือโอนที่ดินในเดือนนี้ให้รีบทำ หากข้ามไปเดือนหน้ามิถุนาแล้ว มันจะพลัดหลุดไป ท่านก็อย่าให้มันข้ามนะครับ ถ้าข้ามก็ข้ามพฤษภาไปอีก ก็ข้ามมิถุนาอีกเดือนหนึ่ง จึงจะดี ในด้านความรัก เดือนนี้ไม่ค่อยมีความสุขนัก เพราะคนรักจะคิดแต่เลิก คิดแต่จากไปเพียงอย่างเดียว ต่อมาสำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงมากมายในเดือนนี้ มีการเดินทางต่างประเทศ มีการศัลยกรรม ผ่าตัดทำให้ตัวเองต้องเจ็บตัว ชีวิตไม่ค่อยราบรื่นนัก เพื่อนก็จะมาคุยด้วยมากมาย จนกระทั่งเจ้านายตำหนิเสียหายการงาน เรื่องความรักงอกงามดี เพื่อนๆสนับสนุน สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน ในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองมากมายจากหลายทาง การเจรจาจบงาน การเซ็นสัญญา หรือการ present ดี การเงินแม้จะมีเข้ามาหลายทาง แต่ก็มีความสะดุดไม่ราบรื่น ท่านต้องไม่ปล่อยผ่านหรือยืดเยื้อ เพราะมันจะเลยไปเลย เช่นว่า ขอทวงหนี้ลูกหนี้ขอผลัด คุณก็ผลัดให้แค่พอดีพอดี อย่าผลัดไกลนัก เพราะมันจะหลุดไปเลย ครับทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆ ตามที่อธิบายแล้วครับ ชอบไม่ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก